บุกรวบตัวลุงพล คุมสอบปากคำปมสร้างรูปปั้นพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชรุกพื้นที่ป่าสงวนด้านเจ้าตัวยันไม่กังวลถ้าตัวเองรุกป่าชาวบ้านคนอื่นก็รุกเหมือนกัน วันที่ 27 มกราคม 2564 สำนักงานข่าว INN รายงานว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้พร้อมตำรวจกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนที่กำลังกันกว่า 50 นายเปิดปฏิบัติการหนุมานสยบวังพญานาคตะเคียนทองกกกอกเข้าควบคุมตัวลุงพลหรือนายชัยพลวิภาเพื่อเชิญตัวไปสอบสวนที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารเกี่ยวกับความผิดในข้อหารุกที่ป่าสงวนโดยใช้พื้นที่ดินผิดวัตถุประสงค์และทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนซึ่งเป็นความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 4-20 ปีและปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 2 ล้านบาทจากกรณีนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ที่ปทส.วันนี้เจ้าหน้าที่นำกำลังลงพื้นที่พบลุงพลอยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่หน้าบ้านตามคำเตือนของกรมทางหลวงที่ให้ย้ายสิ่งปลูกสร้างต่างๆให้ห่างจากเส้นกึ่งกลางถนน 9 เมตรโดยลุงพลได้ฟังคำชี้แจงการนำกำลังลงพื้นที่มาในครั้งนี้จากนายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ให้ลุงพลพาไปชี้จุดที่สร้างพญานาคซึ่งไม่มีเอกสิทธิ์ครอบครองก่อนเชิญตัวลุงพลขึ้นรถตู้ของกรมป่าไม้ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.กกตูมเพื่อพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดรุกป่าสงวนหรือไม่หากพบความผิดก็จะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับลุงพลทันที ด้านลุงพลนะครับระบุว่าวันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นและไม่มีความกังวลใดๆพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์และไม่หวั่นว่าจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพราะถ้าบอกว่าตัวเองรุกป่าสงวนชาวบ้านก็รุกกันหมดขณะที่ยืนยันในเจตนาการสร้างพญานาคเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะไม่ได้เป็นส่วนตัวและหากต้องทุบทำลายทิ้งก็ยอมเพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับขอบคุณครับ